พระหักพระหาย เตือนระวังเคราะห์ใหญ่ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ และสำหรับท่านที่อยากจะเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยนะครับ หรือว่าอยากจะมาสักยันต์หรือว่าอยากจะดูดวงกับอาจารย์นะครับ ท่านสามารถติดตามแฟนเพจอาจารย์เอกธนกรนะครับ ซินแสรวยง่ายนะครับ หรือว่าโทรที่เบอร์ทางด้านหน้าได้เช่นกันครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายนะครับ หรือว่าฮวงจุ้ยรวยง่ายนะครับ แต่ชื่อในแวดวงการสักยันต์ของผมคืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษี108บางซื่อครับ วันนี้เราจะมาคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่อง พระหักพระหาย เตือนระวังเคราะห์ใหญ่นะครับ ในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่มีมาแต่โบราณนะครับเขาเรียกว่าลางบอกเหตุครับผมและในเรื่องนี้นะจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะ พระเครื่องที่เรา ห้อยนะครับ มีเรื่องราวมีเรื่องเล่าครับจากผู้เฒ่าผู้แก่ว่า สถานที่สำคัญสำคัญต่างๆนะครับ อย่างเช่น ในยุคหนึ่งนะครับในยุคหนึ่ง นะมีสายฟ้าฟาดผ่าลงมา ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่โบสถ์ที่วิหารแห่งหนึ่ง นะครับ เกิดไฟไหม้ จึงมีการเตือนกันครับว่า เหตุการณ์นี้จะส่งผลกับบ้านกับเมืองทำให้เกิดกรียุคนะครับในการ เสียแผ่นดินอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็คือมีมานะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในการเตือนในการบอกเหตุ นะครับ หรือ มันมีอยู่ปีหนึ่งครับนะเมื่อไม่นานนี้เองเมื่อประมาณ 10-20 กว่าปีที่แล้ว นะครับ มันจะมีเรื่องของพระพรหมเอราวัณนะครับ พระพรหมเอราวัณเนี่ยถูกคนทุบจำได้ไหม นะช่วงนั้นเองเป็นช่วงที่ประเทศเราเนี่ยยังไม่ได้มีการประท้วงกัน แบบใหญ่โตขนาดนี้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นมันก็เหตุการณ์ลุกลามนะครับเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่หยุดเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวอย่างหนึ่ง ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าพระพรหมเอราวัณเนี่ย ทำไมอ่ะมันแล้วมันจะเกี่ยวอะไรส่งผลถึงดวงเมืองถึงดวงประเทศ ก็เนื่องจากว่าในช่วงนั้นเองเนี่ยพระพรหมเอราวัณก็คือคนไทยและต่างชาติเนี่ย แห่แหนกันมาใช่ไหมสักการะบูชา เอื้อนเอ่ยกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับพอเกิดเหตุก็เป็นเรื่องราวอย่างหนึ่ง นะเป็นลางบอกเหตุนะครับ ในเรื่องนี้ก็เช่นกันนะพระเครื่องที่เราห้อยติดตัว ก็เช่นกัน นะครับ ไม่ว่าพระองค์นั้นจะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ จะถูกหรือจะแพงก็แล้วแต่ ถ้าพระองค์นั้นเราใส่เป็นประจำ เป็นตัวแทนเรา ถ้าเกิดว่าอยู่ๆไม่ได้โดนอะไร แตก นะครับแตก น่าเสียดายไหมน่าเสียดายถ้าเป็นสมเด็จพระบางขุนพรหมนี่เป็นไง องค์ละล้านองค์ละ10 ล้านเป็นไงโอ้โห นะเสียใจไหมเสียใจแต่ว่าจะเก็บหรือจะทิ้ง <laughs> นะเรื่องนี้หลายๆคนก็ยังเก็บนะครับหลายๆคนที่มีความเชื่อว่าพระแตกหักไม่ดีก็ทิ้งหลายๆคนนะครับก็เลือกที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เลือกที่จะซ่อมแซมนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับแต่ว่า พระที่เราติดตัวเนี่ยนะครับ นะเราเรียกว่าสมบัตินะเราเรียกว่าสมบัติที่มันมีค่ากับเรา นะครับ หลักการนี้เป็นหลักการเดียวกับเรื่องของกรอบรูปที่เป็น เหมือนเราดูหนังใช่ไหม คนคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุที่บ้านเป็นไง รูปภาพหล่นลงมาเก่ง นะพ่อแม่กำลังกินข้าวอยู่รูปลูกตกลงมาใจหายไหมใจหายใจหายทำไงโทรหาลูกนะโทรหาลูกเลย ลูกเป็นยังไงบ้างลูกบอกว่าผมก็สมมุติว่ายังไม่เกิดเหตุอะไร ผมก็ปกติดีครับพ่อแม่ ช่วงนี้ระวังระวังตัวนะลูกใส่บาตรทำบุญบ้าง นะแต่ถ้าโทรไม่ติดเป็นไงโอ้โหพ่อแม่ นิ่งไม่ได้แล้วอะนะ ต้องขับรถมา เยี่ยมมาหาลูกเลยก็มีนะครับหรือนะครับหรือว่า เหมือนในหนังอีกเหมือนกันนะครับ นะของบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของแทน เป็นของแทนบุคคลบุคคลหนึ่งเป็นของที่ระลึกก็ดีเป็นตัวแทนก็ดี นะครับ มันชำรุดเสียหายแตกหักหล่นลงมาโดยที่มันไม่มีสาเหตุเป็นไง ทุกคนก็เกิดความไม่สบายใจ นะครับในเรื่องราวของพระแตกหักเนี่ย จึงเป็นการเตือนครับสมมุติว่าเรากำลังจะขับรถกำลังจะออกจากบ้านอยู่ๆพระที่เราเคารพบูชานะครับหล่นลงมาเศียรพ่อครูเศียรพ่อแก่ต่างๆหรือว่าองค์เทวรูปต่างๆที่เราเคารพบูชา ไม่ว่าจะด้วยโดนแมวนะครับกระโดด แล้วมันไปชนแล้วร่วงลงมาถ้าคนสมัยใหม่เขาจะมองว่าอะไร โอ้ไม่ต้องคิดมากนะแมวมันทำก็ถูกต้องแต่ว่ามันเป็นนัยยะครับว่าการออกไปในวันนี้อาจจะไม่ได้กลับบ้านอีกเลย หรือ เตือนว่าเจ้าของสมบัติชิ้นนี้กำลังจะมีเคราะห์ใหญ่ประสบเพศภัย ครูบาอาจารย์แต่ดั้งแต่เดิม จึงทำการแก้เคล็ด การแก้เคล็ดในวิธีการนี้เขาทำยังไง ครูบาอาจารย์ท่านว่าเสียของก็เสียแล้วถือเป็นการแก้เคล็ดชนิดหนึ่ง นะก็คืออย่าทำใจเสียดายอย่าทำใจโมโหแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้เอาไปทิ้งนะ อย่างบางอย่างเนี่ยมันมีคุณค่ามากบางคนก็จะใช้การซ่อมติดกงติดกาว อันนั้นแล้วแต่ได้หมดครับไม่มีปัญหาไม่ได้ว่าจำเป็นว่าจะต้องทิ้งเสมอไป และอย่างอาจารย์เองที่บ้านเนี่ยนะกุมาร แตกหักนะครับหรือว่าวัตถุมงคลหลายๆอย่างแตกหักอาจารย์ก็ใช้การซ่อมแซมพอซ่อมแซมเสร็จแล้วก็อาจจะมีการผูกผ้าในตำแหน่งที่มันแตกหักหรือว่าประดับประดาให้มันมีความสวยไม่เห็นแปลว่าไม่มีตามหลักวิชาฮวงจุ้ย นะครับแต่คราวนี้ไอการแตกหักเนี่ยแหละครับในทางวิชาหลายๆแขนงเนี่ยเขาถือว่าเป็นลางบอกเหตุนะว่าเอาละนะใครคือเจ้าของอันดับแรกเราต้องดูก่อนว่าใครคือเจ้าของพระองค์นี้ หรือว่าพระองค์นี้มีอิทธิพลกับใคร สมมุติว่าพระองค์นี้นะครับเป็นของคุณพ่อ คุณพ่อเราเสียไปนานแล้วสมมุตินะคุณพ่อเราเสียไปนานแล้วปรากฏว่าอยู่ๆพระแตกหัก แล้วพระองค์นี้เราก็ไหว้อยู่ประจำแสดงว่าอะไรเนี่ย ไม่ใช่พ่อแล้วไม่เกี่ยวกับพ่อแล้วอาจจะเกี่ยวกับเรา นะเพราะฉะนั้นเองในหลักวิชาบอกว่าทำบุญ นะหรือว่าในวันนั้นจะเดินทางออกไปให้มีความระมัดระวัง ให้มีสตินะให้สวดมนต์ก่อนที่จะเดินทางออกไปนะครับในหลักวิชานี้อาจารย์ให้คาถานะครับฟังนะครับ สมมติเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่พระหักพระหาย เอาพระหักก่อนนะยังไม่ต้องพูดถึงพระหายนะ สมมติว่าพระหักเนี่ยหรือว่าหล่นลงมาแตกหรือว่าพระที่เราห้อยอยู่ๆแตกหรือว่าแตกเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่าวันนี้เราหยิบมาดูอ้าวพระแตกนี่นะครับแสดงว่า เตือนภัยนะเพราะว่าอะไรหักเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เราเห็นวันนี้นะครับ ให้เราท่องนะโมสามจบก่อนเลยนะครับท่องนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสร็จปุ๊บอาจารย์ให้ท่องบทนี้นะ พุทธัง ชีวิตตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง ชีวิตตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง ชีวิตตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปท่องว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ เราท่องแบบนี้นะในขณะที่เราท่องแบบนี้เนี่ยนะใจก็จับภาพพระพุทธนะครับหรือว่าเราในมือเราเนี่ยพนมมือนะครับเอาพระเครื่องที่แตกหักเนี่ย มากำไว้ในมือนะครับมาทำท่าพนมแล้วก็สวดแบบที่อาจารย์ท่อง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ตั้งใจดีๆนะครับ พูดอีกนะครับพูดอีกว่า พระพุทธังรักษาตัวข้าพเจ้า พระธัมมังรักษาตัวข้าพเจ้า พระสังฆังรักษาตัวข้าพเจ้า นะทำแบบนี้นะ เราสวดเนี่ยใช้คาถาบทนี้ในการสวด ตามที่อาจารย์บอกเนี่ยอย่างละ3รอบนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ5นาทีนะครับ5นาที10นาที ในหลักวิชาเรียกว่าคุณได้รอดพ้นจากนาทีแห่งความตาย หรือว่ารอดพ้นนาทีแห่งความวิบัติแห่งอันตรายทั้งหลาย รอดพ้นนาทีแห่งเคราะห์ทั้งหลายแล้ว จึงจะผ่อนหนักเป็นเบา หลักวิชานี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่าสมมุติเราขับรถไปเนี่ยโดยปกติมันจะมีอย่างนี้ว่าโอ้โหถ้ามาไวกว่านี้5นาทีฉันเสร็จแน่นี่แหละมันคือหลักการเดียวกัน นะครับคือหลักการเดียวกัน อ่ะต่อมาพระหายล่ะไปเล่นสงกรานต์นะเปรียบเทียบไปเล่นสงกรานต์ก็ดีไปเที่ยวก็ดีไปไหนไม่รู้แหละแต่อยู่ๆพระหายลืมไว้ก็ดีหายก็ดีไม่ว่าจะเป็นพระเขาเรียกเลี่ยมทองไม่เลี่ยมทองก็แล้วแต่ หรือมันขาดหลุดไปตอนไหนไม่รู้ เมื่อระลึกรู้ตัวโอ้โหมันเสียดายไหมเสียดายอยู่แล้ว แต่ให้จำไว้ว่าเขาเรียกว่ารับเคราะห์ไปแล้ว นะรับเคราะห์ไปแล้วเอาแล้วอย่างนี้ทำไงต่อ นะ สมมุติว่า หายไปแล้วเราอยากได้คืนอ่ะวันนับแบบนี้มันหายแล้ว เราต้องการที่จะได้คืนและเราก็ไม่รู้ด้วยอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใด อาจารย์มีหลักการครับเขาเรียกว่าอธิษฐานบอกท่าน ท่องนะโม3จบเหมือนเดิม นะครับท่องนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสร็จแล้วเราก็อธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานถึงพระที่เราหายไปสมมติสมเด็จบางขุนพรหมขอ พระสมเด็จบางขุนพรหมของข้าพเจ้า ไม่ว่าอยู่แห่งหนตำบลใดขอให้ท่านจงดลจิตดลใจข้าพเจ้าหาเจอเอาใหม่อาจารย์พูดช้าๆ สมมุติว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมเราหายนะครับ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานถึงสมเด็จบางขุนพรหมที่ข้าพเจ้าเคยสวมใส่เคยเคารพบูชา ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใด ขอให้ข้าพเจ้าได้เจอท่านหรือว่าหาเจอท่านหรือว่าขอให้มีคนนำมาคืนข้าพเจ้า นะอธิษฐานไว้แบบนี้ครับ นะเสร็จแล้ว เราก็หายใจเข้าออกลึกๆ3หน เสร็จแล้วเราก็ลองสังเกตใจเรานะครับหรือว่าในหัวเราทำสมาธินะในระหว่างนี้อาจารย์ให้หลับตาทำสมาธิ ปุ๊บถามว่าอยู่แห่งหนตำบลใดขอให้จงให้ข้าพเจ้าได้เจอหรือว่าให้นึกระลึกนึกได้ว่าน่าจะหายตรงนี้สังหรณ์ใจว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ หลายๆครั้งนะครับหลายๆครั้งลูกศิษย์อาจารย์ ที่เวลาทำวัตถุมงคลหายหรือว่าไม่แน่ใจว่าวางตรงไหนลืมตรงไหนก็หาเจอนะครับ คราวนี้ พระแตกพระหักอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปเป็นการเตือนเคราะห์ใหญ่เคราะห์ใหญ่สมมติเรากำลังจะเดินทางแสดงว่าบอกเราว่าอะไรเฮ้ยเดินทางไปครั้งนี้นะมีสตินะอย่าเมานะอย่าหลับนะเราก็ต้องรู้ตัวนะครับหรือว่าเราจะไปมีเรื่องมีราวนะสมัยก่อนใช่ไหมอย่างเช่นหนังเรื่องอะไรตีใหญ่นะตีใหญ่อะไรหาย ตะกรุดประจำตัวตะกรุดหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหาย ตีใหญ่รู้ได้ด้วยตัวเองเลยนะตีใหญ่นี่ จอมโจรตีใหญ่นี่เป็นจอมโจรขมังเวทใช่ไหม รู้ได้ด้วยตัวเองว่าถึงคราวเคราะห์ถึงคราวชะตา ขาดแน่ๆ ทำไงตีใหญ่กังวลใจ นะ อาราธนาพระบารมีพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์แล้วเรียบร้อย แต่ของดีอยู่คนดีถูกไหมแต่ว่าคราวนี้เมื่อของเนี่ยมันหนีไปแล้วหายไปแล้วถูกขโมยไปแล้วตีใหญ่จึงเดินทางไปเพื่อที่จะไปขอตะกรุดดอกใหม่จากหลวงพ่อสุดวัดกาหลงได้ไหมไม่ได้โดนวิสามัญเสียก่อนนะ พระครูบาอาจารย์ท่านว่าก็จึงอย่าประมาทนะแต่ว่าในวันนั้นเองตีใหญ่ก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับพยายามเขาเรียกเต็มที่ดูฤกษ์ผานาทีดูทุกสิ่งอย่างแล้วก็แพ้ด้วยอำนาจกรรมนะครับ นะ หรือในหลายๆอันนะแม้แต่การห้อยลูกประคำต่างๆนะห้อยพระต่างๆหรือเราเขาเรียกอะไร วัตถุมงคลหรือว่า อื่นๆน่ะที่มันเป็นแนวเนี้ย นะถ้ามันชำรุดเสียหายอยู่ๆขาดหักแตกกลางทางแสดงว่าอย่าไปนะ ถ้าไม่ไปได้ก็ดีแต่ถ้าฝืนไปต้องทำใจนะขนาดเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์เนี่ยยังเกิดเหตุเลยแต่ถ้าทำอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยอย่างน้อยเราระลึกนึกถึง นะเราฝากชีวิตเนี่ยนะพุทธังชีวิตตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิที่อาจารย์ให้สวดเนี่ย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบอันนี้คือตามความเชื่อแปลตามความเชื่อนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เรียนบาลีไม่ได้เรียนมหาจุฬาลงกรณ์อะไรอย่างนี้มานะ ก็แปลตามความเชื่อในทางแวดวงพุทธาคมเนี่ยก็บอกว่าข้าพเจ้าขอฝากชีวิต ไว้กับพระพุทธเจ้าขอให้เข้า ซึ่งพระนิพพานนะเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดเหตุอะไรเนี่ยก็ให้ไปดีนะไปสวรรค์เป็นอย่างน้อยนะครับ หลักใหญ่ใจความของการที่เราห้อยพระนะครับก็คือให้เรามีความเกรงกลัวต่อการทำบาปทั้งปวงให้เรายึดพระพุทธรูปหรือว่าพระห้อยคอนะครับเครื่องรางต่างๆ ให้เรามีความเชื่อในพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเชื่อว่าเทวดามีจริงภูตผีปีศาจมีจริงก็ให้จงทำความดีให้มากนะครับ เอาล่ะนะอาจารย์เล่ามาถึงประมาณนี้นะก็หวังว่าน่าจะได้ความรู้พอสมควรนะครับแล้วก็ ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะสักยันต์อยากจะดูดวงนะครับปรึกษาอาจารย์ได้นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับสักยันต์กับอาจารย์เนี่ยสำนักอาจารย์อยู่ที่บางซื่อกรุงเทพนะครับนะบางซื่อกรุงเทพก็เดินทางมาถ้ามาเที่ยวสวนจตุจักรก็ใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าสำนักอาจารย์อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟใต้ดินบางซื่อ MRT บางซื่อหรือว่าสถานีรถไฟฟ้าเตาปูนนะครับ สายสีม่วงเห็นไหมก็มาได้เช่นกันนะครับรูปละ 1,000 บาทนะครับสักยันต์กับอาจารย์นะอาจารย์เป็นคนเลือกให้แต่ถ้าเลือกเองราคาตามจริงนะครับส่วนการจะดูดวงมีหลายเรทราคานะครับดูฟรีก็มีนะครับดูเสียตังก็มีติดต่อได้ที่เบอร์ทางด้านหน้าฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่วนท่านที่อยากจะมีเครื่องรางของขลังดีๆทางมหาเสน่ห์อาจารย์ฝากขุนแผนนางพิมพ์นะครับเป็น ด้านมหาเสน่ห์ 1,300 บาทนะครับแล้วก็น้ำมันกุหลาบนะครับขวดละ500 บาทเป็นมหาเสน่ห์เช่นกันถ้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับแล้วก็ใต้คลิปนี้ใต้ลิงก์นี้นะครับอาจารย์จะมีเรียกว่ามีลิงก์นะครับเป็นลิงก์เข้ากลุ่มเกี่ยวกับเรื่องอักขระเลขยันต์ความเชื่อนะครับใครที่ชอบเรื่องคาถาอาคมไปติดตามนะครับอาจารย์ทำกลุ่มเอาไว้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับอาจารย์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับอ้าวนะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้ท่านร่ำรวยมีชื่อเสียงโด่งดังสวัสดีครับ